เกษตรเช้านี้ค่ะจะพาไปดูชาวเกษตรกรจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะซึ่งเขาเรียนทำเฟอร์นิเจอร์
อืม
จาก YouTube
โอ้
โอ้สร้างรายได้ด้วยนะคะนางสาวมันธนาแสงอาวุธค่ะอายุ สี่สิบห้า ปี ชาวตำบลกระเป๋าอำเภอคีรีรัตน์นิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้รับผลกระทบเนี่ยค่ะก่อนจากแรกก็คือได้รับผลกระทบจากยางพาราตกต่ำเมื่อปีห้าแปด
อืม
แล้วก็ราคายางพาราเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบแปดถึงสี่สิบ บาทเศษนะคะกิโลกรัมละ สิบหกถึงสิบแปด บาทส่งผลให้เกษตรกรชาวจังหวัด ชาวสวนยางพาราเนี่ยประสบปัญหาการขาดสภาพคล่องอีกทั้งยังเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยอะค่ะจึงหาวิธีสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวเริ่มจากเงินก้อนสุดท้าย ห้าพัน บาทก่อน
โอ้
เริ่มทำเก้าอี้ซึ่งช่วงแรกไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยนะคะแล้วก็มาเริ่มทำจากการดู
อืม
YouTube เนี่ยแหละค่ะ
โอ้โหมันง่ายอย่างนั้นเลยเหรอ
เมื่อ เมื่อเนี่ยค่ะทำอย่างนี้เลยนะเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยค่ะก็ได้ทดลองขายก่อนใน Facebook ว่า
อืม
ตัวละสามร้อยบาทแล้วก็ขายได้นะคะทำให้เกิดแรงบันดาลใจจากนั้นก็จึงไปเรียนรู้ในเรื่องของการตลาด แล้วก็ทำขายแล้วประมาณห้าปีค่ะ
อืม
โดยใช้ไม้นะคะจากพื้นที่นี่แหละค่ะเป็นไม้สะเดาเทียมแล้วก็กระถินเทพาที่มีอยู่ในชุมชนนี่แหละเพื่อให้คนในพื้นที่เนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ย ยึดงานเฟอร์นิเจอร์เป็นอาชีพหลักและ แล้วก็มีน้องๆในชุมชนค่ะมาเรียนรู้การทำเฟอร์นิเจอร์สร้างอาชีพซึ่งตนเองนะคะก็ยินดีที่จะสอนให้กับคนเหล่านี้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยสำหรับคนในชุมชนนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังการยังมีการตั้งเป็นกลุ่มทำเฟอร์นิเจอร์ด้วย
อืม
ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอคีรีรัตน์นิคม องค์การบริหารส่วนตำบลกระเปาแล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีด้วยนะคะซึ่ง งานที่ทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยก็เป็นงานเฟอร์นิเจอร์ครบวงจรเลยค่ะ
ครับ
โดยโต๊ะแล้วก็เก้าอี้นะคะที่มีพนักพิงค่ะสี่ตัวขายในราคาชุดละ สองพันห้าร้อย บาท หากเป็นโต๊ะนะคะพร้อมเก้าอี้หัวล้านสี่ตัวขายชุดละ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพัน บาทค่ะ
อืม